สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quint B ค่ะ วันนี้อยู่กับเบนนะคะ ในช่วง I Live in Toyland ค่ะ ช่วงที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปชมกับของเล่นของสะสมส่วนตัวของเบนเอง ทุกคนวันนี้เบนอยู่กับตัวนี้นะคะ เป็นงานจากค่าย tsumeart นะคะ เป็นเรื่อง อ่า onepunchman ทุกคนตัวไซตามะนะคะ เป็น bust life size นะคะ ก็คือไซส์จริงนะคะ แต่ว่าแค่ครึ่งตัวถึงแค่หน้าอกนะทุกคน ก็ด้วยความที่กล่องมันค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับเบนอยู่พอสมควรนะเบนก็เลยเอากล่องให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็นี่วิธีเปิดก็ปึ๊บ มันคล้ายๆกล่องที่แบบเขาเรียกอะไร กล่องใส่ลำโพงงานวัดอะไรประมาณเนี้ยทุกคน กล่องหนักมากนะ นี่เปิดมาจะประมาณนี้ทุกคนไอ้ตรงนั้นก็คือจะเป็น คิว อาร์ code ไว้สำหรับวิธีการประกอบนะคะ ดูวิธีการประกอบเป็นลองสแกนดูแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าอุปกรณ์นะคะเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะก็อันนี้จะเป็นอุปกรณ์นะทุกคนด้วยความที่มันเป็น life size นะคะเบนก็จะเอามาแนะนำทีละชิ้นนะคะ พร้อมกับประกอบไปด้วยเลยแล้วกันนะทุกคน เริ่มต้นที่ฐานก่อนนะคะ นี่ฐานจะเป็นแบบฐานกลมๆนะคะ สีดำๆแล้วก็มีแท่งขึ้นมาแท่งหนึ่งนะทุกคนพร้อมแกนเหล็กนะคะอ่าฐานนะคะ ตัดด้วยเส้นสีเหลืองทุกคนด้านล่าง เขียนว่า One Punch Man นะคะไซตามะนะคะ เอ็ม ยู บี by Tsume นะคะนี่ อ่ะแล้วก็อุปกรณ์อื่น ตัวของน้องนะคะโอ้ยใหญ่มาก นี่อ้าโคตรหนัก ประมาณนี้ทุกคน ก็เดี๋ยวเสียบเลยละกัน โอ้ยหนักอ่ะ นี่ก็พอใส่ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะหัว นี่หัวไซตามะนะคะ น้องโลนนะคะ หน้าสวยมาก โอเค ใส่ปึ๊บ อืม ประมาณนี้ What? ดูดโคตรแรง อ่ะ นี่ใส่ตรงนี้แล้วก็ อันนี้ จะเป็นจุกตรงผ้าคลุม
อันนี้ ทำไว้ด้านล่าง ทำไงวะ What?
อ่ะโอเคได้แล้ว
เออซิป มือ ปึ๊บ แฮ่ เสร็จแล้ว นี่แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวเพจนะทุกคนตรงนี้จะเป็นตาสัญลักษณ์ของค่าย tsumeart นะคะด้านหลังเขียนว่า saitama เอ็ม ยู บี แล้วก็มีตัวอักษรจางๆนะคะเป็น run number คือ ศูนย์สี่เจ็ดเจ็ดทับ หนึ่งพัน ตัวนะคะอันนี้เป็นตัวที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อืม ประมาณนี้ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นใบ cer นะทุกคนใส่มาในซองสีดำนะคะ อืม นี่ สวยงามมาก สำหรับราคา pre นะคะตัวนี้อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถ้วนนะคะประมาณนี้นะค่ะก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตัวนี้นะคะไซตามะ bust นะคะจากค่าย tsumeart นะคะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะยังไงวันนี้เบนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย